ข้อยสิเอาหยังไปสู้เขา เขาละมือขาวจับคำ ข้อยมือดำจับถ่าน
บ่แม่นเรื่องบังเอิญที่เฮาเผชิญในตอนนี้
ความสุขมันต่างกัน
เรื่องเฮาที่ผ่านมามันคงจบลงไปด้วยดี ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีราคาสิ่งที่ได้มามันบ่ฟรีโตอ้ายมันบ่มีค่าไม่การเวลาจะหลายปี